ไอ้เหลือม
ป้าเจ็บ
ฮะ
เจ็บป้า
เจ็บค่อยๆดิแต่ไอ้เหลือมไอ้เหลือมไอ้จงอางอะไรเงี้ยพี่มันจะเข้ามา เอ่อในถ้ำเล็กๆแบบนี้มันมีโอกาสเป็นไปได้เพราะฉะนั้นเราต้องระวังให้ดี
ป้า
เจ็บเหรอ
เจ็บป้า ป้า
เฮ้ยเฮ้ย
ป้าได้แล้วป้า
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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  พี่ สวัสดีนะครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับผมช่อง Gx Too กันอีกแล้วนะครับพี่ๆเนาะก็จากไอคลิปที่แล้วนะครับที่ผมเนี่ยได้แบกเจ้าแดงเนี่ยกลับมาบ้านนะพี่นะ ก็ไอแดงเนี่ยมันโดนเหมือนเป็นตัวอะไรไม่รู้นะครับพี่ๆน่าจะเป็นตัวอะไรที่แบบ มันมันมันเล่นมนต์ดำเล่นไสยศาสตร์แบบเข้าเส้นเลยอะ เนาะน่ากลัวมากเลยตัวนั้นอ่ะผมก็ไม่กล้ากลับไปสถานที่ตรงนั้นแล้วนะครับพี่ๆนะเพราะว่ามันอันตรายถึงชีวิตเรานะครับ เนาะแต่ไอแดงตอนนี้ก็อาการมันดีขึ้นแล้วนะครับพี่ๆ นะหมอก็เย็บแผลเย็บอะไรให้แต่ว่าที่พีคอยู่อย่างหนึ่งคือแผลมันเนี่ยประสานกันเร็วมากแผลมันหายเร็วมาก เนาะก็อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไปนะพี่นะไอ้แดงเนี่ยมัน มันมันเป็นครึ่งผีครึ่งคนนะครับนะมันไม่ใช่คนธรรมดาเหมือนพวกเรานะไม่ว่า แผลเผลออะไรของมันเนี่ยมันก็ประสานไวขึ้นนะครับผม นะ วันนี้เนี่ยผมพาแดงกลับมาเนี่ย อ๋อจริงๆมันก็ยังไม่หายดีหรอกแต่เรื่องมันมีอยู่ว่าเมื่อคืนมันจับไก่ผมกินไปตัวหนึ่ง นะผมตื่นมาตอนเช้าเรียกบอกว่ามึงจับไก่กูกินจำได้ไหมไอ้แดงบอกมันจำอะไรไม่ได้ นะถ้ามันมีแรงวิ่งจับไก่ผมแสดงว่ามันมีแรงเข้าป่าแล้ว วันนี้ผมก็พามัน กลับมา เอ่อกันยังสถานที่ถ้ำคนป่านะครับผม เนาะถ้ำคนป่าถ้ำนี้ไงพี่นะภารกิจที่ผมจะ เข้าไปเอาเหล็กไหลผมก็ยังไม่ได้ละทิ้งแต่อย่างใดนะก็ยังมีความตั้งใจอยากจะไปเอาเหล็กไหลมาครอบครองให้ได้นะครับพี่ๆวันนี้ก็ให้แดง เอ่อมาช่วยผมในการที่จะเอาเหล็กไหลกลับบ้านกัน แดงพร้อมลุยไหม
หลุดป้า
พร้อมลุยไหม
หลุดป้า
พร้อมลุยนะโอเค let's go ปีนขึ้นไป ไปแดงพร้อมลุยขึ้นไปก่อนเลยแต่ป๋าตาม
โอ้ยป้าเจ็บ
เจ็บอะไร
เจ็บแผลป้า
เสียงอะไรวะ เจ็บอะไรเจ็บแผล
ใช่ป้า
ต้องบอกว่าไอ้แดงเนี่ยมันเย็บไปสิบกว่าเข็มนะครับพี่ๆแต่ว่าแผลมันหายไวมากๆนะครับผม เนาะตอนนี้ก็เย็บแล้วก็เอาผ้าขาวๆพันแผลมันอยู่นะผมก็ไม่อยากจะถ่ายให้พี่ๆดูกันนะครับ ไป ลูกผู้ชายอกสามศอกไม่เจ็บไม่เจ็บหรอกพร้อมลุยไป นะวันนี้มึงต้องช่วยป้าเอาเหล็กไหลมาให้ได้นะ ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นถ้ามันเจ็บแผลค่อยๆขึ้น ไป เดี๋ยวข้าวของพวกผมก็จะเอาไว้ตรงนี้นะครับพี่ๆเอาไว้ข้างล่างนี่แหละเอาขึ้นไปแต่ตัวแล้วก็ไฟฉาย โอ้ โอ้โหขึ้นยากว่ะ มีใครเข้ามาลุยในถ้ำนี้เปล่าไหมลูกพี่มีถุงมีถุงไหม พร้อมลุยไหมแดง พร้อมลุยปะ มันกล้าเข้าไหมถ้ำเนี่ยกล้าเข้าปะ
ไม่กล้าปะ
ไม่กล้า
ครับ
ต้องบอกว่าแดงมันยังไม่เคยเข้าไปเลยนะครับพี่นี่จะเป็นครั้งแรกเลยนะที่มันเข้าไป เอาถือกล้องให้ป้าหน่อยป้าจะถอดเสื้อ ก็คือตอนนี้ ป้าจะบอกมึงก่อนนะ ป้าไม่รู้ว่าข้างในเนี้ยมันจะยังมีตัวประหลาดคนป่าอยู่ข้างในหรือเปล่า นะที่ป้ามาครั้งล่าสุดเนี่ยคนป่าเนี่ย อ๋อย้ายออกไปกันหมดแล้ว เนาะแต่ว่าตอนนี้พี่ไฟป่าไง แดงแผ่นกล้องให้พี่ๆดูตรงนู้นหน่อย พี่ๆเห็นไฟป่าตรงนั้นไหม คือตอนนี้เนี่ยไฟป่าเนี่ยมันกินป่าหมดเลยนะพี่นะ มันไฟมันลามมันกินป่าป่าเนี่ยไหม้หมดเลย ป่าแล้งนะครับพี่ๆผมเลยคิดว่า ไอ้พวกคนป่าเนี่ยมันน่าจะหาที่อยู่ไม่ได้มันน่าจะต้องกลับเข้ามาอยู่ในถ้ำ เนาะเพราะว่ามันชอบความมืดชอบความเย็น มันมันจะต้องกลับเข้ามาอยู่ในถ้ำแน่นอนผมสันนิษฐานไว้แบบนั้น วันนี้ก็ อยากจะพาพี่ๆลองมาดูกันว่าพวกมันจะกลับมาอยู่ที่นี่หรือเปล่า นะกลับมาเหมือนที่ผมคิดหรือเปล่านะครับผม เนาะเดี๋ยววันนี้ก็ลุ้นดูกันแล้วก็ถ้ามันกลับมาเหล็กไหลเนี่ยมันต้องอยู่กับมันตลอดแน่นอนถ้ามันไม่ได้อยู่เหล็กไหลไม่ได้อยู่กับพวกคนป่าตลอดมันก็ต้องแอบไว้สักที่หนึ่ง นะวันนี้เราจะตามหาเหล็กไหลกันให้เจอ พร้อมลุยปะ แดง มึงเข้าก่อนเลยป้า
ป้าเข้าก่อนดิป้า
ฮะ
ป้าเข้าก่อนเลยป้า
มึงเข้าไปก่อนเลยป้าให้เกียรติมึงก่อนเลย ไปเข้าไปให้ป้าชื่นใจหน่อยปะ มึงส่องมึงดูมันให้ดีๆนะเพราะว่าข้างในอ่ะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งหน้าอะไรพี่ เป็นช่วงหน้าแล้งแล้วก็พวกสัตว์ป่า ไม่ว่าจะเป็นหมีเป็นอะไรเนี่ยมันจะเข้าถ้ำแต่ว่าถ้ำเล็กขนาดนี้หมีเข้าไม่ได้แต่ไอ้เหลือม
ป้าเจ็บ
ฮะ
เจ็บป้า
เจ็บค่อยๆดิแต่ไอ้เหลือมไอ้เหลือมไอ้จงอางอะไรเงี้ยพี่มันจะเข้ามา เอ่อในถ้ำเล็กๆแบบนี้มันมีโอกาสเป็นไปได้เพราะฉะนั้นเราต้องระวังให้ดี นะ เพราะว่าพวกงูเนี่ยพี่มันจะชอบความเย็นแล้วก็ชอบความมืดมันจะชอบอยู่ในรูอยู่ในถ้ำ เราต้องระวังไอ้เรื่องนี้แหละ แดงใจเย็นนะ
ป้าป้า
วันนี้ ต้องช่วยป้าเอาเหล็กไหลมาให้ได้เลย แล้วถ้าป้าได้เหล็กไหลมึงสบายแน่
ป้ามองไม่เห็นป้า
มึงไม่เห็นหรอแป๊บนึง ใจเย็นใจเย็น ป้าจัดการให้ มึงเห็นมึงเห็นซอกเห็นรูตรงนี้ปะ
นี่ป้า
มันจะมีรูเล็กๆอ่ะ
นี่ละป้า
เออ แดงเข้าไปได้ปะ เข้าได้ปะ ไป แดง แดง
เอ้ยป้า
หันหน้ามันนี้ก่อนดิ วันนี้มึงต้องช่วยป้าเอาเหล็กไหลมาให้ได้นะ
ครับป้า
เข้าใจปะ
ได้ป้า
แผลมึงเจ็บมากปะทนไหลได้ปะ
จะไม่ค่อยได้ป้า
ทนไหลไม่ค่อยได้
ครับ
มึงก็ค่อยๆแล้วกันนะ
ป้า
ถ้าป้าได้เหล็กไหลนะแดงนะเดี๋ยวป้าหาเมียให้มึงคนหนึ่งนะ
แมวป้า
ป้าหาเมียให้มึงคนหนึ่งเอาแบบจำๆเลยบึ้มๆเลยนะแดงนะ ไปพร้อมลุยแดง ถ้าป้าได้เหล็กไหลเมื่อไหร่มึงได้เมียเมื่อนั้นนะป้าบอกเลย
เจ็บป้า
ระวังนะดูดูซ้ายดูขวาให้ดีก่อนเดี๋ยวมีงูมีอะไร
ป้า
มึงไปถีบโดนตัวงูมันฉกขามึงเลยระวัง
ป้าข้างในมืดมากเลยป้า
มืดมากเลยเหรอแป๊บนึงนะ
ครับป้า
ตัวกูใหญ่ขึ้นหรือถ้ำมันแคบลงวะ แดงระวัง มองซ้ายมองขวาให้ดิ
งั้นหนูเลยป้า
ข้างข้าวเหรอ
มึงมาทำอะไร
ได้ยิน
มึงมาทำอะไร
ป๊าป๊าพี่จะทำเสียง ได้ยินเหมือนที่ป้าได้ยินปะ
นี่มันป้ามันเลยป้า
เสียงเหมือนอะไร
ที่มันตัวอะไรก็ไม่รู้ป้า
อุ้ย
อุ้ยป้าของเขา
อุ้ย
อุ้ยป้าเจ็บ
มึงเห็นโอ
อุ้ยป้า
้
อุ้ยป้า
โอ้
มึงมาทำอะไร
มึงเห็นสิ่งนั้นไหม
เห็นป้า
สิ่งนั้นแหละที่ป้าตามหาอยู่มันคือเหล็กไหล
นั่นเหรอป้า
เหล็กไหลขายได้เยอะเลย มึงไปจัดการเอามาให้ป้า
ป้ามันโดนอะไรสิไม่รู้ป้า
มึงคุยกับมันนี่
คุยยังไงป้า
คุยกับมันบอกว่าขอเหล็กไหลหน่อยได้ไหม
ขอเล็กไหลหน่อยได้ไหมครับ
ขอเหล็ก
ไม่ได้
ขอเหล็ก ขอเหล็กไหลให้ป้าหน่อยได้ไหมครับ
ขอเล็กไหลให้ป้าหน่อยได้ไหมครับ ไม่ได้
มันไม่ให้ป้าว่ะแดง
ป้าไม่ยอมป้า
มันไม่ยอม โอ้พี่พี่ดูหินข้างในดิ เหมือนเป็นเหมือนเป็นหินหยดหินย้อยเลยนะ พี่เห็นแบบเหมือนเป็นหินหยดหินหยดหินย้อยนะ ตอนนี้เราไม่มั่นใจว่ามันอยู่กันกี่ตัวนะครับผม แดงพร้อมลุยไหม
หอมเลยป้า
พร้อมลุยเหรอ
ครับ
เข้าไปเอาเหล็กไหลให้ป้าไป ระวังระวังนะมึงจะแผลอยู่ระวัง มึงอย่าไปถีบขวดที่เสียงมันดัง
ป้ามันโดนอะไรที่ผมก็ไม่รู้ป้า
เออเข้าไปเอาเหล็กไหลให้ป้าไป
ป้ามันจิบไปแล้วป้า
ฮะ
มันจิบไปแล้วป้า
หยิบไปเหรอ
ครับ
มึงมุดเข้าไปบวกกับมันเลยได้ไหม
ไม่เอาป้าเจ็บ แผล
มุดเข้าไปบวกกับมันเลย ฮะมุดเข้าไปบวกดึงเหล็กไหลออกมาให้ป้าดิ
ไม่เอาป้า
ฮะ
ไม่เอาป้า
ทำไมอ่ะ ถ้าป้าได้เหล็กไหลเดี๋ยวป้าหาเมียให้มึงคนหนึ่ง เอาบึ้มบึ้มเลย ไปดิ
ไม่เอาป้า
ไม่เอาเหรอ
ครับ ป้าอยู่คนที่เซมันดีไหมป้า
โยนหินใส่มัน
ป้าใช่ป้า อุ้ยป้า
โอ้ ไอ้ผีชั่วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ป้า
เอ้ยระวังระวัง ระวัง ระวังระวังระวัง ระวัง
ป้าเจ็บ
ไอ้แดง แดงใจเย็นแดง ไอ้แดง ไอ้แดง ไอ้แดงระวัง ไอ้แดง แดงระวังระวัง
เฮ้ยเป็นตัวอะไร ป้าเจ็บ
ได้มาป่ะได้เหล็กไหลมาป่ะ
มันออกไปแล้วป้า
เอาไปแล้วเหรอ
ใช่ป้า
ทำไมหน้ามันดำยังวะ โดนมันตบเหรอเมื่อกี้
ไม่ใช่ป้า
ไหนป้าดูแผลหน่อยที่เป็นอะไรป่ะเมื่อกี้เจ็บแผลป่ะ
เจ็บป้า
ต้องบอกว่าแผลไอ้แดงเนี่ยมันจะโดนอะไรแบบนี้ไม่ได้นะครับพี่ๆเพราะว่ามันจะติดเชื้อนะแต่ว่ามันมีผ้าพันขาวๆพันไว้ชั้นหนึ่งนะ เดี๋ยวกลับไปต้องกลับไปล้างแผลนะครับ แดงเข้าไปดูให้ป้าตรงมุมนู้นหน่อยมีอะไรปะ
ป้าดูกลัวมันเฟี้ยงของใส่หนูป้า
ไม่ต้องกลัว ลูกผู้ชายอกสามศอกกลัวอะไรวะ อยู่กับป้ากลัวไม่ได้พร้อมลุยอย่างเดียว มีอะไรไหม
ไม่มีป้า
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
ใช่ป้า
แล้วมันทะลุมีทางออกปะ
มีป้า
มีทางออกเหรอ
ใช่ป้า
หาทางออกของมันดิ ออกออกไปสู่ข้างนอกได้เหรอทางนั้นอะ
ได้ป้า
ได้จริงเหรอ
ใช่ป้า ป้าระวังนะป้า
ส่งเหล็กไหลไหมกู ส่งเหล็กไหลมา
ไม่ให้
แดง หยิบหยิบ เอามือหยิบ ทันปะ
ไม่ทันป้า
ไม่ทันเหรอ
ได้ป้า
มันวางแล้วมันวางแล้วแดง หยิบ
ป้า มันโยนใส่ผม
ได้ปะ
ไม่ได้ป้า ยังไม่ถึงป้า
จะไม่ถึงเหรอ
ใช่ป้า
มึงเอาหัวมุดเข้าไปเลย หยิบดินั่นน่ะ ไม่ได้เหรอ
ป้ามันจิบเหล็กไหลมันจะทุบมือหนูป้า
แดงเดี๋ยวมึงขึ้นไปทางนี้เลยได้ปะ ขึ้นไปทางนี้เลยได้ปะ
ไม่เอาป้า มันจะลุกขึ้น
ขึ้นไปเลย ขึ้นได้ปะแดงตรงนั้นมันมันเหมือนมีทางลงนะ ระวังนะ เดี๋ยวป้าจะดึงความสนใจให้มาทางนี้ ไอ้ผีชั่ว
มึงไม่ต่างอะไรจากกู
ส่งเหล็กไหลไหมโก
ไม่ให้
มึงจะครอบครองไว้ทำไมวะ
กูเข้ามาก่อนกูก็ต้องได้ก่อน
มันไม่สมควรอยู่กับมึงหรอก
ป้าขึ้นไม่ได้ป้า
ขึ้นไม่ได้เหรอ
ใช่ป้า
ขึ้นให้ได้ดิ
ป้ามันโยนไฟที่หนู
โยนซ้ายใส่มึงเหรอ
ใช่ป้า
ขึ้นได้ปะ ระวังเจ็บแผลนะ เดี๋ยวนะเมื่อก่อนเนี่ยผมเห็นมันอยู่กันประมาณสามสี่ตัวนะครับพี่พี่
อุ้ยป้าโยนใส่หนูเยอะป้า
โยนใส่หัวมึงเหรอ
ใช่ป้า โอ้ป้า
เจ็บเหรอ
เจ็บป้า
ป้าด้วย
ป้าลงนะป้า
เฮ้ย เฮ้ย
ป้าได้แล้วป้า
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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  เฮ้ยเฮ้ย แดง แดงลบ ไอ้แดง มือมือ ไอ้แดงเข้าไปเอา สู้กับมันเนี่ยเขาเอาหยิบเหล็กไหลไหมพี่ เอาหินทุบหัวมันเอาหินทุบหัวมัน เอาหินทุบหัวมันได้ปะ แดงไปจับมันมันจะเข้าแล้วไปหยิบเหล็กไหลมา
ป้ามันเปี้ยเข้าไปข้างในแล้วป้า
คอยดึงขาไว้อย่าให้มันเข้า เฮ้ย อืม อืม ระวังระวังระวังแดงระวัง แดง แดงระวัง แดงระวังระวังระวัง
เอาที่ป้า
ปล่อยน้องกู ปล่อยน้องกูนะเว้ย ปล่อยเดี๋ยววะ แดงออกแดงออก แดง แดงระวัง ปล่อยกู แดงระวัง ป้าจะไปเอาเหล็กไหลเจ้ามัน เจ้าเลย ปล่อยกู ไอ้แดง ไอ้แดงจับมัน แดง แดงจับมัน จะได้แล้ว ไอ้แดง แดงจับมันอ๋อมันจะกัดขากู อ๋อ กัดขากู แดงมันดึงขาป้ามึงเอาเอาตัวนอกดิ มันดึงขาป้าเอาออกแล้ว เอาออก
ออกแล้วป้า
เอาออกดิมันดึงขาป้า โอ้ย โอ้ยปล่อยปล่อยกูเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยปล่อยอ้าไอ้ยขากูหักแล้วไอ้ยาย โอ้ย ขากูไอ้บ้าไอ้ ขากู โอ้ย ขากู ขากูหักแล้ว มันเอาหินทุบขากู โอ้ย โอ้ย
โอ้ป้ามันจับหนู โอ้ โอ้โอ้
แดงไป โอ้ แดงไป โอ้ แดงไป โอ้ แดงจับมันไว้ให้ป้าหน่อยป้าออกก่อนจับมันไว้ก่อน โอ้ โอ้ โอ้แม่เจ้าเว้ย อะไรกันนักหนาวะ โอ้ แดงออกมาป้าออกมาแล้วออกมา เร็วเร็วเร็ว
ความหนึ่งขาหนูป้า เอา เอา
เป็นไรเป็นไร
มันดึงหนูโอ้
ออกมาออกมาเร็ว โอ้ โอ้
ขาเจ็บ
โอ้ ใจโอ้ยหลังกู แดงได้เปล่า ได้เปล่าได้เปล่า
ไม่ป้า
ได้เปล่ามาจับมือป้า โอ้ ระวังโดนแผลนะ
เขาเจ็บป้า
<coughs> เจ็บอะไร
เจ็บไส้ป้า
โอ้สภาพมึงเลอะเทอะหมดเลย ไหนเหล็กไหลเหล็กไหลป้า
ไม่ได้ป้า
ฮะ
ไม่ได้ป้า
เหล็กไหลไม่ได้เหรอ
ใช่ป้า
ทำไมอ่ะเมื่อกี้มึงดึงมาได้แล้วไม่ใช่เหรอ
ดึงไม่ได้ป้ามันดึงขาหนู
มันดึงขามึง
ใช่ป้า
แล้วเหล็กไหลมันก็หยิบกลับมาไม่ทัน
ใช่ป้า
ตายห่าแล้ว ลงทุนกันแทบตายเหล็กไหลไม่ได้
เจ็บป้า
ผมว่าเราถอยทับกันก่อนดีกว่าพี่อันตรายมากเลย ไปลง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 ไปลงไป ลงไป ไปลงไปก่อนไป